สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมที่ช่องเบิร์ดรถมือ2เกรดเอนะครับวันนี้ครับผมเบิร์ดเอารถกระบะปีใหม่ไมล์น้อยนะครับผม D-Max นะครับมารีวิวซับอีกหนึ่งรอบนะครับเนื่องจากคันนี้หลุดจองนะครับคันนี้นะครับผมเป็น Isuzu D-Max นะครับรุ่น 1.9 LDA ตัวเริ่มต้นนะครับผมตัวนี้เป็นเกียร์ manual นะครับมาพร้อมเลขไมล์32,000สภาพสวยเดิมคลัตช์เกรด A เลยนะครับ ราคานะครับผมไม่ต้องพูดถึงเลยนะ 629,000 บาทครับผมราคานี้ไม่แพงแน่นอนครับผมถ้าเทียบกับสภาพรถแบบนี้นะครับ ไปครับเดี๋ยวเบิร์ดพาชมเลยครับผมว่ารถคันนี้สวยยังไงนะครับ ไปดูกันเลยนะครับ ตัวนี้ครับผมหน้ากระจังนะได้เขี้ยวคมๆ2ชั้นแบบนี้นะครับผมโครเมียมสวยใสนะครับผมตัวนี้นะไร้ร่องรอยเลยครับผมโครเมียมสภาพป้ายแดงเลยนะครับ โลโก้อีซูซุนะครับผมสภาพสวยใหม่นะครับผมติดครบทุกตัวนะครับ ตัวนี้ เป็นไงครับ ผิวพรรณดีนะ บอดี้สวยครับ สีเทาดำตัวนี้นะ ใครหาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ตัวนี้นะครับผมไฟหน้านะครับผมเป็นไฟหน้าโครมโปรเจคเตอร์แล้วนะครับผมใสๆเงาๆแบบนี้เลยนะครับผมมาพร้อมไฟส่องสว่างกลางวันเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ นะตัวนี้เป็นหน้าตัว All New ในโฉมปี 21 นะครับผมจะได้หน้าใหม่แบบนี้เลยนะ สภาพไฟหน้านะ ทรงสวยๆนะแหลมๆจิกๆแบบนี้เลยนะ ตัวนี้ดูโฉบเฉี่ยวสุดๆนะฮะ ตัวไฟตัดหมอกครับผมกับตัวไฟเลี้ยวนะครับผมอยู่ตรงนี้นะครับผมนะอยู่ด้านล่างนะครับผมตัวนี้ดีไซน์เขาค่อนข้างจะสวยงามนิดนึงนะครับผม กันชนหน้าครับผมนะครับ สีดำแบบนี้เลยนะครับผมนะช่องลมนะไม่แตกไม่หักเลยนะ สภาพป้ายแดงมายังไงก็ยังอยู่แบบนั้นนะครับ สวยครับคันนี้สวยเลยนะครับ แล้วก็ตัวไฟหน้านะครับ ผมเลนไฟหน้าด้านขวาครับผมตัวนี้นะ โคมใสๆไร้คราบเหลืองนะโคมลูกแก้วโปรเจคเตอร์เช่นกันนะครับ มาพร้อมไฟส่องสว่างกลางวันนะ เรียบร้อยแล้วนะครับ ไฟตัดหมอกตัวนี้กับไฟเลี้ยวนะครับ ก็อยู่ด้านล่างคู่หน้าเช่นกันนะครับ ตัวยึดกันชนหน้าครับผมแนบชิดติดสนิทครับผมไม่มีอ้าไม่มีเพเยอเลยนะครับผมสภาพสวยนะคันนี้ครับผมผิวพรรณดีนะบอดี้สวยเลยนะครับผมเดี๋ยวพามาดูล้อกับช่วงล่างกันบ้างนะครับ ล้อแม็กตัวนี้นะเป็นล้อแม็กเดิมแท้โรงงานสีบรอนซ์ขนาด 17 นะครับผมตัวนี้หน้าเป็นดิสหลังเป็นดำนะครับจับคู่กับยางบริสโตนนะครับผมเป็นยางติดรถนะตัวนี้สภาพสวยๆนะ ดอกยางครับผมพอได้ขับพอได้วิ่งแน่นอนนะตัวนี้ ช่วงล่างนะครับผมซุ้มล้อนะเดิมๆเลยดูได้นะครับ ซุ้มล้อเดิมช่วงล่างเดิมครับผมมาสภาพป้ายแดงยังไงก็ยังอยู่แบบนั้นนะครับ นี่เห็นไหมครับ โช้คช่วงล่างสปริงเดิมนะครับแต้มสีโรงงานติดครบนะครับคอมงคอมาทุกอย่างนะสมบูรณ์หมดไม่มีสนิมเลยนะ หมดบังโคลนนะครับผมน็อตเนิร์ดยึดครบหมดนะครับ ที่เหยียบบันไดข้างครับผมตัวนี้นะจะเป็นสีดำนะครับผมตัดกับสีบรอนซ์นะ ผิวพรรณดี body สวยครับผมสัญลักษณ์ Highlander ติดครบนะครับ กระจกมองข้างครับผมมาพร้อมไฟเลี้ยวแล้วเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้นะ สภาพสวยเลยนะ คิ้วกันสาดข้างมีมาให้แล้วด้วยครับผมได้เป็นกระจกเดิมแท้โรงงานนะครับผม มาครับดูภายในกันนะครับ ภายในต้องบอกก่อนเลยนะครับ ตัวนี้เดิมๆนะครับ เป็นภายในเบาะผ้านะครับ ผมทรงสปอร์ตใหญ่ๆ นุ่มๆแบบนี้นะฮะ เดินด้ายสีขาวครับผมตะคงตะเข็บไม่มีแตกไม่มีปริเลยนะ เราให้ดูกันชัดๆ ให้ดูกันจะๆให้ดูกันทุกมุมเลยนะครับ มั่นใจได้ครับผมรถคันนี้เป็นรถคลัสเกรด A คัดสรรคุณภาพแล้วครับผมมาในราคา 629,000 บาท ปี 21 ไมล์ 32,000นะ ยังไปต่อได้อีกยาวนะ ราคานี้ไม่แพงแน่นอนนะครับ ใครสนใจคันนี้ครับผมสามารถโทรมาหาเบิร์ดได้ครับผมที่เบอร์ 095-583-4840 นะครับ เบิร์ดนะครับมีบริการนะครับไฟแนนซ์นะครับนัดเซ็นถึงบ้านครับผมทั่วประเทศนะครับ ถ้าไม่สะดวกมาเซ็นขอประทานโทษนะครับ ถ้าไม่สะดวกมารับนะครับ เบิร์ดมีบริการรถสไลด์นะครับ ผมไปส่งให้เช่นกันนะครับ ตัวนี้นะครับ หรือถ้าต้องการมาดูรถตัวจริงนะ มาหาเบิร์ดได้นะครับผมที่สนุกคาร์นะครับ ผมตรงข้ามบิ๊กซีร่มเกล้าครับผมอยู่ย่านมีนบุรีกรุงเทพมหานครนะครับ มาครับดูเลขไมล์ฮะ นี่เลขไมล์นะ หน้าปัดเรือนไมล์นะครับ ตัว LDA เป็นแบบนี้นะครับ ผมสวยเดิมเลยนะไมล์34,000นะฮะขอประทานโทษนะครับไมล์34,314นะครับผมมาที่ผมนะครับ ไม่มีกลับไม่มีกอแน่นอนนะไมล์เดิมไมล์แท้ไมล์โรงงานเลยนะฮะ พวงมาลัยนะ ได้เป็น multifunction แล้วนะ4ประตูเกียร์ manual นะ 629,000 รถใหม่ๆนะ ตัวนี้หน้าจอยังไม่แกะพลาสติกเลยนะ เกียร์นะครับผมนี่มี6 speed นะ เกียร์หนึ่งทางนี้นะครับ ถ้าเกียร์ถอยหลังต้องเอาตรงนี้ขึ้นนะ ปุ๊บ มีกล้องมองถอยแล้วด้วยนะครับผมตัวนี้นะ ไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับ แอร์เป็นแอร์อนาล็อกนะครับผมหัวเกียร์ใหม่ๆหนังหุ้มเกียร์ตึงๆนะ ที่วางแก้ว2ใบนะครับ เก็บสัมภาระนะครับ พอได้เก็บพอได้ใช้กันนะครับ ตัวนี้ นี่ครับผมเก๊ะกลางนะ ตัวนี้นะครับผม นี่นะครับ ช่องเก็บของเขาเยอะไปหมดเลยนะ คู่มองคู่มือครบเลยนะครับ ตัวนี้ กระจกปรับพับเก็บยังเป็นปรับมืออยู่นะครับ แต่การปรับตำแหน่งเขาปรับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้นะได้ออโต้เฉพาะบานหน้านะครับ แล้วก็ปรับระดับไฟสูงต่ำได้นะครับ ผมตัวนี้มีให้ปรับด้วยนะครับ มาครับสีเสาหลังเก๋งนะครับ โครงสร้างเบื้องต้นนะ ตัวนี้นะ สีเสาหลังเก๋งสวยๆเลยนะครับ ผมดูได้นะยางขอบกระดูกงูสวยๆนะครับ หัวน็อตนอกหัวน็อตในครับผมสภาพหัวน็อตสวยๆเลยครับผมสติกเกอร์มอกอยู่ครบนะครับ ตัวนี้ ฉลากแรงดันลมยางนะครับ ผมอยู่ครบเลยนะ หัวน็อตสวยเลยนะ ใครสนใจรถกระบะ4ประตูนะครับ เอาไปใช้งานสภาพสวยเดิมคลาสเกรด A แบบนี้นะครับ สามารถโทรหาเบอร์ได้เลยครับที่เบอร์ 095-583-4840 นะครับ มารับชมกันต่อนะครับ นี่ครับเบาะหลังนะสภาพสวยใหม่เลยนะครับ เบาะนี่นุ่มๆเลยนะดูนะ ปีกเบาะสันเบาะนี่จับไปนะนุ่มหมดเลยนะคะสภาพดูใหม่มากนะครับ มีผ้ายางนะครับผมเป็นถาดนะครับของอีซูซุมาให้แล้วนะครับ รอบคันนะครับกระเป๋าจิงโจ้คู่หน้าตึงๆนะครับผมมีที่แขวนของด้วยนะครับ ตัวนี้นะ นี่นะครับช่องเก็บของเยอะไปหมดนะ ฝ้าเพดานสวยดูดีนะโหบอกก่อนเลยนะใครได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะเพราะยังไปต่อได้อีกยาวนะครับ LDA คันนี้นะเกียร์ manual เป็นไงครับผมพื้นผิวดีนะคันนี้โดยรวมนะครับผมสวยมาก ดูแผงหลังกระบะนะเห็นไหมครับแผงหลังกระบะนะสภาพสวยเลยนะมาพร้อมแม็ก liner นะแบบมีขอบเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวพาดู liner นะขออนุญาตพาดูล้อก่อนนะครับ พร้อมแม็กเดิมแท้โรงงานนะครับผมขนาด 17 นะครับผมสีบรอนซ์สภาพสวย4วงนะครับเบิร์ดจะถ่ายให้ดูทุกวงนะครับเผื่อพี่ๆคนไหนครับที่อยู่ไกลนะครับผมสามารถโอนจองออนไลน์ได้นะครับผมสภาพตามรูปเลยครับแต่ถ้าไม่รีบนะครับผมดูให้จบคลิปก่อนนะครับผม คานเดิมๆเลยครับผมเห็นไหมครับคานเดิมนะตัวนี้ ขอประทานโทษครับแชสซีเดิมๆเลยนะครับตัวนี้นะครับไม่มีสนิมเลยนะสภาพสวยใหม่นะครับ ซุ้มล้อเดิมแน่นอนครับผมสีหยาบๆด้านๆแบบนี้นะครับผมไม่มีรอยเคาะรอยตัดต่อรอยเจาะรอยทำสีไม่มีแน่นอนนะ สภาพป้ายแดงนะคันนี้ใครได้ไปนะถือว่าคุ้มนะคันนี้บอกก่อนนะฮะ แม็ก liner นะครับผมมีขอบเดี๋ยวพาเปิดนะขออนุญาตพาดูเลนไฟท้ายก่อนนะ เลนไฟท้ายสภาพสวยๆใหม่ๆแบบนี้เลยครับผมไร้ริ้วรอยเลยนะตัวนี้ สัญลักษณ์นะครับ DDI นะครับผมติดมาให้แล้วนะครับผมเครื่องดีเซล 1.9 นะประหยัดน้ำมันด้วยตัวนี้ กันชนท้ายสวยๆเลยนะครับผมแล้วก็มีสัญลักษณ์ Isuzu D-Max ติดครบนะครับ เลนไฟท้ายนะด้านซ้ายนะสวยใสเช่นกันครับผมโอ้โหใครได้ไปคุ้มมากคันนี้นะเบิร์ดอยากบอกนะฮะ โครเมียมนะที่เปิดท้ายนะมีกล้องมองถอยมาให้แล้ว นี่ดูกระบะ liner ครับผม เดิมแท้ D-Max นะฮะนี่ให้ดูชัดๆนะอ่ะป้ายเห็นไหมครับ กระบะ liner ครับผมตัวนี้นะเดิมๆครับผมไม่มีรอยขนของหนักแน่นอนนะครับเจ้าของคันเดิมดูแลรักษารถดีมากและใช้งาน ไม่แค่ 32,000ครับผมเอาอะไรมาเก่านะจะไม่คุ้มได้ยังไงนะคันนี้นะ เป็นไงครับ นี่ เม็ดอาร์ตสวยๆเลยนะ มาครับดู body ฝั่งนี้บ้างนะครับ body รถครับผมนะตัวนี้นะมองตาเปล่านะครับผมรอยรักยิ้มรอยถลอกรอยขีดข่วนรอยทำสีนะผมโหไม่มีนะตัวนี้สภาพสวยนะ ไม่มีรอยแบบขีดข่วนเลยอะสภาพสวยเลยตัวนี้นะครับแม็กเดิมแท้โรงงานนะครับผมตัวนี้ แชสซีสวยๆครับผมนะซุ้มล้อเดิมๆนะครับ พื้นบันไดนะสภาพเดิมนะครับ โอเคดูประตูหลังฝั่งนี้บ้างนะครับ ประตูหลังนะสวยๆครับผมสีเสาหลังเก๋งสภาพสวยเลยนะตัวนี้นะ พื้นผิวดีมากนะ เบาะสวยครับคันนี้ครับผมใครต้องการรถกระบะ4ประตูเกียร์แมนนวลไปใช้งานอยู่นะครับใช้ขนของนะครับใช้งานในครอบครัวได้หมดเลยครับผมรถกระบะ4ประตูกึ่งอเนกประสงค์นะครับตัวนี้นะ เห็นไหมครับสภาพนะคอนโซลดำๆใหม่ๆที่วางแก้วมีมาให้แล้วนะครับ ด้ายตะเข็บนะครับผมเดินละเอียดแล้วตรงนี้นะเดินด้ายสีขาวนะตรงนี้อาจจะเลอะรอยแป้งนิดนึงครับผมทำความสะอาดได้นะครับไม่ใช่ปัญหาเลยปีกเบาะสันเบาะ ฐานเบาะใหม่หมดนะครับตัวนี้ สีเสาหลังเก๋งนะไล่ลงมาเลยเห็นไหมครับ หัวน็อตสวยๆครับผม สวยมากคันนี้นะครับผมใครตามหาอยู่นะไม่ผิดหวังแน่นอนครับผม มาครับก่อนชมห้องเครื่องครับผมเบิร์ดขออนุญาตทัวร์รุ่นอีกครั้งนะครับคันนี้เป็น Isuzu D-Max 1.9 LDA เกียร์ธรรมดานะปี 21 นะไมล์ 32,000 ครับผมคันนี้ราคา 629,000 บาทนะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับผมสามารถจัดเต็มได้นะครับผมเดี๋ยวเบิร์ดพาดูห้องเครื่องก่อนเลยดีกว่านะครับ โอเค ขออนุญาตนะครับ มาดูเครื่องยนต์ใหม่ๆกันดีกว่าครับผมมาครับ เครื่องยนต์ตัวนี้ครับผมเป็นเครื่องยนต์นะครับผม 1.9 DDI Blue Power นะครับผมเครื่อง 1,900 ดีเซลนะครับผมเครื่องใหม่ๆเครื่องแห้งๆนะ ไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มนะครับดูได้นะฮะตัวนี้ เห็นไหมครับคราบน้ำมันไม่มีเลยนะใครเห็นคราบน้ำมันสามารถแคปหน้าจอส่งไลน์มาได้เลยนะครับ คานเดิมๆนะครับผมตรงๆนะครับไม่มีคดไม่มีงอนะครับผมแผ่นเพจติดครบนะครับเห็นไหมฮะ บอกเลขตัวถังนะครับบอกปีผลิตบอกโมเดลไปหมดเลยนะครับตัวนี้ ปี 21นะคานเดิมนะ หัวน็อต สวยๆ แผงด้านในนะไม่มีรอยหนูกงหนูกัดเลยครับผมดูได้นะสภาพสวยใหม่เลยนะ ออกมาจากห้างนะครับสภาพป้ายแดงยังไงนะครับก็ยังอยู่แบบนั้นนะครับผมคันนี้นะคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับผม ปีใหม่ไม่น้อยนะไว้ใจได้เลยครับผมรถเบิร์ดรถมือสองเกรด A นะครับผมคัดสรรรถคุณภาพนะครับมาให้พี่ๆรับชมกันอยู่บ่อยๆนะครับผม ฝาโปรนะแท้เดิมโรงงานครับผมตัวนี้นะฉลากคำเตือนติดครบนะแผงกันความร้อนก็มีมาให้แล้วเช่นกันนะครับคันนี้โอ้โหเป็นไงครับ โอเคครับใครชอบคันนี้ครับผมโทรหาเบิร์ดได้เลยครับหรือไลน์มาสอบถามก็ได้ครับที่เบอร์ 095-583-4840 นะครับ 629,000 บาทสภาพนี้ไม่แพงแน่นอนครับผมสำหรับวันนี้นะครับเบิร์ดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผมเป็นกำลังใจให้เบิร์ดด้วยนะครับเราจะได้ไม่พลาดนะครับคลิปรถกระบะรถแก่รถ7ที่นั่งในคลิปถัดไปนะครับแบบคลัสเกรด A กันเลยนะครับสำหรับวันนี้ครับผมผิดพลาดประการใดขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับเบิร์ดต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม